สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่บนเครื่องนะคะ อากาศเย็นเพราะฝนตก ตกมากเลยเมื่อคืน อืมดูนะคะ อ้าว เราถึงแล้วอะ เราถึงนาริตะแล้ว เพราะว่า เขาบอกให้เตรียมตัว ลง นี่นะคะ เขาบอกว่าให้เรา เขาปลุกแล้วอะ เมื่อกี้หลับอยู่ ดูนะคะ ข้างล่างเป็นน้ำ แล้วก็ฝั่งโน้นก็เป็นพื้นดิน เราเห็น เราเตรียมลงแล้วนะคะ เราก็ถึงนาริตะแล้ว กำลังจะถึงเราไปอยู่ญี่ปุ่นแล้ว เมื่อคืนฝนตก ก็เลย หลับ แล้วก็เครื่องตกหลุมอากาศบ่อย เมื่อคืนยัง แต่ขนาดหลับนะยังสัมผัสได้ เพราะตอนที่เรามาเมื่อคืนนี้ฝนตก แล้วก็มีฟ้าแลบๆ แต่ เราก็มา ถึงแล้ว ดูนะคะ เราก็มาถึงแล้ว อืม เครื่องเตรียมลงละ อืม เราเตรียมลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เครื่องเตรียม จอดแล้ว